สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับรูปแบบการทำงานคอมพิวเตอร์ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการทำงานแบบฟังก์ชัน ความจริงแล้วนะครับการทำงานแบบฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนกับเป็นการเขียนโปรแกรมทั่วๆไป เหมือนกับรูปแบบอื่นๆทั่วๆไปนะครับ แต่ มีการแยกส่วนการทำงานออกเป็นฟังก์ชัน ออกเป็นการทำงานย่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งการทำงานแบบฟังก์ชันเองอาจจะเป็นแบบ ผสมผสานกันระหว่าง การทำงานแบบลำดับ การทำงานแบบมีทางเลือก หรือการทำงานแบบวนซ้ำก็ได้นะครับ เรามาดูนะครับรูปแบบของผังงานการทำงานแบบ ฟังก์ชันนะครับ นี่ครับตัวอย่าง สังเกตว่านะครับการทำงานแบบ ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ สังเกตจาก ผังงานตัวนี้เลยก็ได้ นั่นก็คือนะครับสังเกตว่าสตาร์ทมาปุ๊บนะครับก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ปรากฏขึ้นมา สำหรับสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะครับนี่แหละก็คือ เป็นการทำงานย่อยนะครับหมายถึง การทำงานย่อยของ A นะครับซึ่ง A อาจจะมีการทำงานอย่างอื่นอีกก็ได้นะครับนั่นคือ A นะครับ แล้วก็พอทำงานที่ A เสร็จแล้วก็มาทำการเลี้ยวซ้าย forward ไปสองนะครับต่อด้วยการเรียกใช้งานฟังก์ชัน B พอฟังก์ชัน B เสร็จปุ๊บก็ จบการทำงานนะครับนี่คือรูปแบบคร่าวๆก่อน ดูเพิ่มเติมอีกครับสำหรับรูปแบบของผังงานการทำงานแบบฟังก์ชันหรือการทำงานแบบ โปรแกรมย่อยนะครับ ขออภัยตัว ลูกศร flowchart ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ครับตัวนี้นะครับ ผังงานตัวนี้ก็เป็นผังงาน ดูแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับผังงานลำดับทั่วไปนะครับ แต่ที่ จะแปลกกว่า ผังงานแบบลำดับก็คือลักษณะของสัญลักษณ์ตัวแบบนี้ครับนั่นก็คือ มีสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับสี่เหลี่ยมเล็กแล้วก็สี่เหลี่ยมใหญ่ตัวหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่ ครับตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงเป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันหรือโปรแกรมย่อยอีกต่างหากนะครับ โอเคคราวนี้มาดูต่อ สตาร์ทนะครับสตาร์ทแล้วก็มาที่การเรียกใช้งานฟังก์ชันที่ชื่อว่า rectangle นะครับ rectangle เองก็จะกระโดดข้ามขั้นตอนเลยนะครับก็จะกระโดดเข้ามาที่ flowchart ลักษณะต่อมาก็คือ flowchart ตัวนี้จะเป็น flowchart ของ rectangle อีกต่างหากนะครับก็จะทำงาน rectangle เองก็จะทำงานย่อยอีกต่างหากนี่คือลักษณะของ การทำงานแบบฟังก์ชันครับคือจะมีตัว โปรแกรมหลักอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็จะมีการเรียกใช้งานโปรแกรมย่อยอีกต่างหากนะครับดูจากตัวนี้เลยก็คือ ตัวนี้นะครับผังงานตัวนี้เนี่ยจะเป็นผังงานหลักนะครับวิ่งตรงลงมาอยู่ตลอดเลยนะครับ แต่ระหว่างการทำงานหลักของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีการเรียกใช้งานโปรแกรมย่อยอีกต่างหากนั่นก็คือ พลังงาน rectangle อีกชั้นหนึ่งนะครับ rectangle เองก็จะมาทำงานแบบ start paint นะครับทำงานสี่รอบ แล้วก็ return กลับนะครับ ตัวนี้ก็จะ return กลับมาที่จุดนี้นะครับ พอทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการ return นะครับ return กลับมา พอ return กลับมาก็จะเข้าที่ จุดนี้ทันทีนะครับ แล้วก็มาต่อที่ left forward แล้วก็มาเรียกใช้งานอีกนะครับ มาเรียกใช้งาน rectangle อีก ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเรียกซ้ำๆได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ นั่นก็คือ นี่คือรูปแบบของพลังงานการทำงานแบบฟังก์ชันนะครับ คราวนี้เรามาดู การทำงานแบบฟังก์ชันในโปรแกรม Robomind เลยนะครับ สำหรับ Robomind นะครับจะมีกลุ่มคำสั่งในส่วนที่ รองรับการทำงานแบบฟังก์ชันอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือคำสั่ง procedure นะครับ นี่คือคำสั่ง procedure ครับ นี่คือโครงสร้างของเขานะครับ นี่คือคำสั่ง procedure P หมายถึงชื่อของ procedure นะครับ เป็นอักษร P นะครับ หรืออยากตั้งชื่ออื่นก็ได้ครับ แต่ตั้ง A นะครับ นี้ก็ได้นะครับ สามารถมี procedure ย่อยๆนะครับ ได้หลาย procedure ด้วยกันนะครับ แล้วก็แต่ก็ตั้งตั้งตั้งชื่อให้แตกต่างกันได้ กันไปนะครับ A B C นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ก็คือ เป็น A B C นะครับ นี่คือการสร้างฟังก์ชันย่อยนะครับ จะมีการทำงานแยกส่วนเป็นย่อยๆๆๆด้วยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ก่อนหรือหลังนะครับ ก่อนหรือหลังการทำงานปกติก็ได้นะครับ ตัวนี้ของ Robomind ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ว่าจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ด้านล่างของคำสั่งปกติ ตัวนี้ ที่พูดว่าคำสั่งปกติกับไม่ปกตินะครับ ก็คล้ายๆเปรียบกับตัวนี้มันไม่ใช่คำสั่งปกตินะครับ มันจะเข้าทำงานก็ต่อเมื่อมีการเรียกใช้งาน เช่น A อย่างเงี้ยนะครับ B แล้วก็ C A อาจจะให้หุ่นยนต์นะครับทำการ ทาสี ทาสีขาวนะครับ เดินหน้าไป สามช่องแล้วกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ หยุดนะครับ แล้วก็ทำการ stop ทาสีนะครับหยุดทาสี พิมพ์ไม่ถูก โอเคนะครับ อ่ะคราวนี้ ในส่วนของ B นะครับเราอาจจะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปเพื่อให้เห็นนะครับการทำงานที่ชัดเจนขึ้นนะครับ B ก็ อ่ะ B ไม่ให้ทาแล้วก็ได้นะครับ จะให้เลี้ยว ตัวนี้ยังยังไม่ได้กำหนดโจทย์นะครับ ก็ขอทำให้ดูก่อนนะครับ เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันปกติ อันนี้ก็จะให้อ่ะทาสีเลยกัน แต่ว่าตัวนี้ paint ไว้นะครับ ตัวนี้จะให้เลี้ยวด้วย โอเค แล้วก็นะครับตัวที่ C ตัว C ก็จะให้เลี้ยวเหมือนกันอ่ะขอเป็นเล็บ นะครับอ่ะตัวนี้นะครับนี่แหละคือการสร้างฟังก์ชันย่อยใน Robomind นะครับ โดยใช้คำสั่ง procedure นะครับคำสั่ง procedure คำสั่ง procedure A คำสั่ง procedure B นะครับ procedure C แบบนี้นะครับเปรียบเหมือนกับว่าเรามีฟังก์ชันย่อยขึ้นมานะครับ อยู่ สาม อันละมี A มี B แล้วก็ C นะครับ สามารถเรียกใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้นะครับคำว่าเรียกใช้งานนะครับ ก็คือตัวนี้เลยก็คือ ก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันลงไปได้เลยครับเนี่ยเช่นตัวนี้นะครับ ก็ A ก็เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชัน A B ก็เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชัน B แล้วก็ C ก็เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชัน C นะครับในเบื้องต้นเราลองทดสอบรันโปรแกรมดูก่อนนะครับอ้าวโอเค พิมพ์ชื่อตัวนี้ผิดนะครับ A B C นะครับในใน Robomind เองก็ต้องตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่แตกต่างกันนะครับโอเคนะครับฟังก์ชัน A ก็ทาสีเดินหน้า สาม แล้วก็หยุดทาสีทาฟังก์ชัน B ก็ทาสีเลี้ยวขวาเดินหน้า สาม แล้วก็หยุดทาสีตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลี้ยวซ้ายแทนนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้ออกมา ถ้าอยากเรียกใช้งานอีกนะครับ สลับกันก็ได้นะครับเรียกใช้งานอีกก็ได้สามชุดนะลักษณะการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นการประหยัดพื้นที่นะครับประหยัดคำสั่งในการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับ คือเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วก็จบเลย สามารถที่จะเรียกใช้งานซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตรงนั้นได้นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับของการเขียนโปรแกรมแบบฟังก์ชันย่อยนะครับวันนี้ผมใส่เข้าไปสามชุดนะครับอาจจะเกินโอเคหรืออยากสลับนะครับเอา A มาไว้ล่างลองเล่นดูนะครับโอเคนะครับ นี่คืออการใช้งานนะครับคำสั่งสร้างฟังก์ชันในโปรแกรม Robomind นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับจะช่วยให้เรา